โก้ โก้
คาบไปก็คาบมา
โก้ โก้มานี่มา
ไม่มีหลุดด้วยนะ อ้วนเลย
เอาไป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 เข้าห้องไปเข้าห้อง มา เดี๋ยวให้มัน
ฮะป้าไปไหน ป้าไปไหน ชมบัตรเยอะว่ะ ไปไหนล่ะ น้องน้องไปฝั่งไหนล่ะลูก นี่ชมบัตรอยู่เยอะ ไม่รู้จะไปไว้ไหนคนมันชมบัตรเยอะ พ่อไม่ต้องใส่แล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยกี่ข้าง ฮะ ห้างของยาของยอพรุ่งนี้แปรงฟันด้วยนะเจมาป่ะเจมาหาน้องนะ ไอ้ไม่แปรงฟันปากเหม็นจุงเจ้าน้ำจิ้มย้อย